ถ้าเกิดว่าเราอ่ะไปฟังคนที่เขาเล่าเรื่องแบบหรือว่าเราดูข่าวที่มันเกี่ยวกับอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูบ่อยๆแล้วก็รู้สึกแบบ กลัวหวาดเสียวกลัวว่าจะเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเนี้ยถ้าเราไปดูอย่างเงี้ยมันก็คือเราอ่ะเอาตาเราอ่ะไปดูแบบนั้นแล้วมันก็มีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่าคะ
ถ้าไม่มีกรรมที่จะเป็นอย่างนั้นก็ไม่เกิด อย่างที่พระเจ้าท่านตรัสไงว่าถ้าเราสั่งสมเรื่องของการไม่ฆ่าสัตว์มาอย่างดี ศัตรูอื่นๆทำให้ชีวิตเราหมดสิ้นก่อนจะหมดอายุขัยไม่ได้ ดังนั้นเราจะตายแบบไหนก็ตามมันก็เป็นเพราะกรรมของเรา ไม่ได้เกี่ยวกับการที่เราไปดูแล้วเราก็ไปคิดว่าเราจะต้องเป็นอย่างนั้น จริงๆเราเห็นคนตายเกิดอุบัติเหตุเราก็ต้องน้อมเข้ามาว่าเนี่ย สัตว์ทั้งหลายมีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ นี่เราต้องได้ปัญญาตรงนี้ หรือเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ มองให้เป็นธรรมะ ให้เกิดความสลดสังเวชว่า คนเรา หรือสัตว์ทั้งหลายเกิดมาแล้วไม่ตายไม่มียังไงก็ต้องตาย ทำอย่างไรถ้าเราจะตายแบบปัจจุบันทันด่วนเกิดอุบัติเหตุแบบนั้น เราจะไปดี อย่างน้อยไปสุคติหรือ ดีที่สุดก็คือได้ความเป็นอริยบุคคลจนกระทั่ง ได้นิพพาน ทำอย่างไรเราจะเตรียมความพร้อมเพื่อ รับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉินที่จะเกิดขึ้น เพราะความตายมันไม่แน่นอนมันไม่มีใครรู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ ก็เตรียมตัวให้ดี เตรียมตัวอยู่ตลอดเวลาและก็เต็มที่ละกัน